สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เศรษฐกิจนะคะก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทองค่ะตอนนี้ใครเก็บทองนะคะตอนนี้ก็พุ่งเอาพุ่งเอานะคะขึ้นไปเลยนะคะแต่ว่าดอลลาร์ก็ร่วงหนักราคาทองคำตลาดโลกนะคะเขาบอกว่าสูงสุดในรอบสามสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ
อื้อฮือ ค่ะ ว่าจะเอาออกมาขายก็มีเส้นแค่นิดเดียว
อืม อืม
ที่เหลือก็จะเป็นทองม้วนทองหยอดไม่ได้ค่ะ เป็นเรื่องของทองค่ะ เขาบอกว่ารายงานจากตลาดซื้อขายทองคำโลกคุณผู้ชมคะ ที่นิวยอร์กนะคะสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะ ตามเวลาในสหรัฐอเมริกานะคะ พบว่าราคาทองคำตลาดโลก มีราคาปิดสูงสุดในรอบ สาม สัปดาห์เลยค่ะ โดนตั้งแต่กลางเดือนเมษายนนะคะ ราคาทองคำล่วงหน้า มีราคาปิดสูงสุดในรอบ หนึ่ง ปีที่ สองพันสี่สิบแปดจุดเจ็ดเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ เนื่องมาจากวิกฤตธนาคาร เอส วี บี นะคะ แล้วก็ เอส บี ปิดกิจการ และก็ถูกควบคุมโดยทางการสหรัฐค่ะ ส่วนสาเหตุจากเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าร่วงลงมากนะคะ พบว่าสอดคล้องกับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นอายุ สิบ ปี ก็ยังลดลงต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามค่ะ ตัวชี้วัดการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่เรียกว่า Fed Watch นะคะ มีโอกาสตรึงดอกเบี้ยระยะสั้นของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ในการประชุมครั้งต่อไปค่ะ ในเดือนกันยายนเพิ่มมาอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องดูเฟดนะคะว่า เอ๊ะ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง ซึ่งการขยับของเฟดแต่ละครั้งน้องอาย มันก็นำมาซึ่งในเรื่องของค่าเงินบ้าง
อืม
เรื่องทองบ้าง เรื่องของอัตราดอกเบี้ยบ้าง ซึ่งก็ต้องไปจับตาดูตรงนั้น
ค่ะ
ยังน่าเป็นห่วงนะ เรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งกระทบกับทั่วโลกแน่ๆเลยค่ะ
แน่นอนประเทศมหาอำนาจนะคะ